สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีแนวทางจากเจอุดรนะครับ เจอุดรเนาะครับเนาะครับ เป็นรูดเลขชุดลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับสำหรับเจเจอุดรครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าตะวิ่งเด้อครับเด้อครับก็ได้เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับงวดวันที่สิบแปดครับ งวดนี้ก็เป็นงวดวันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบธันวาเนาะครับเนาะหกหกครับ สำหรับตัวเลขของเจเจอุดรนี่เจลำไยครับทางช่องเจลำไยเด้อครับเด้อ จัดมาให้ครับ เป็นเลข ล็อกเลขสูตรเลขคำนวณเพิ่นล่ะครับครับเป็น ของเจลำไยครับเพิ่นอยู่ในตลาดเมืองทองนำกันพุ่นล่ะครับ ครับเพิ่นได้ส่งมาแล้วครับตอนนี้ครับงวดวันที่ยี่สิบธันวาคมหกหกเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ สำหรับเลขของเจอุดรนะครับเด้อ ครับ เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวหรอกครับพอเล่นอยู่ พอจับพอบายอยู่ครับ เลขหน่อยๆเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลข เกเกอุดรครับ ครับเลขทั้งหมดทั้งมวลครับมีแค่นี้แหละครับของของเกอุดรเนาะครับเนาะครับ ผู้ใดติดตามเพิ่นก็สิได้ฮู้จักเนาะครับ ฉายาของเพิ่นครับ ฉายาของเพิ่นเจ้ามือย่านพุ่นล่ะครับ ครับ เออมาเบิ่งตัวเลขไปนำกันเนาะครับเนาะบัดนี้ครับทั้งสองเสียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อสิบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ เป็นชุดของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ยี่สิบแล้วครับ ยี่สิบเนาะครับ ยี่สิบธันวา หกหกแล้วครับ เจอุดรครับ สำหรับเลขเพิ่นก็บ่มีมากมายหรอกครับเพิ่นให้มากก็ รูดเลยครับ วิ่งรูดครับ รูด รูดเก้าตัวเดียวครับ เก้า เก้าตัวเดียวครับ จับคู่มาให้กันทั้งหมด เก้าคู่ครับมีเก้าคู่เนาะครับเนาะมีเก้าคู่ครับ เก้าคู่ด้วยกันครับสำหรับเลขเจอุดร เพิ่นก็สิให้เลขสามตัวมาก่อนครับเลขสามตัวมีอยู่สามหางครับ มีอยู่สามหางสำหรับเลขสามตัวครับ สอง หนึ่งเก้า สองหนึ่งเก้า แล้วก็สี่หนึ่งสอง สี่ หนึ่ง หนึ่งสองครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย สี่ สอง สี่ ครับตัวสุดท้ายครับ ก็วิ่งลูดเลยครับสำหรับตีเกอุดรนะครับเนาะ เก๋ใหญ่ เป็นลาวพัฒนาครับงวดวันที่ยี่สิบ ธันวาครับ วิ่งลูดเลยครับ ลูดเลยครับ ลูดไปที่เก้าครับ ครับ จับคู่เลขสามตัวกับมีอยู่สามหางนะครับเด้อครับ อยู่สามหางด้วยกันครับ มีอยู่สามหางครับ เป็นเลข ของเกอุดรครับ เอามาเบิ่ง สำหรับเลข เลข สองตัวครับผมจับมาให้เก้าคู่ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งครับ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้านะครับเนาะ แล้วก็สองเก้า สองเก้า สองสี่ครับ สองสี่ครับ สองสี่ สี่หนึ่งแล้วครับสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่งเป็นสี่ครับ เก้าแปด เก้าแปดนะครับเด้อตัวนี้ เก้าแปด เก้าสาม สี่เก้า สี่เก้านะครับเนาะ ตัวสุดท้ายงามๆครับ ตัวสุดท้ายก็เป็น สี่ สี่ครับ สี่ สี่ครับ ชุดนี้เป็นของเกอุดรครับ เกอุดรนะครับเด้อครับเอาไปจับไปบายเบิ้งครับ ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดคัดกะผ่านนะครับเด้อครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ ทางช่องเสี่ยงยาพาเลาะนะครับ เสี่ยงยา พาเลาะ เขาบ่ได้ไปเลาะใส่แล้วครับมื้อนี้ เฮ็ดขอกไก่ครับ เก๋อุดรครับ เก๋ใหญ่ตลาดเมืองทองครับ อันได้ขึ้นซื้อนี่ก็ เจ้ามือย่านพุ่นล่ะครับ ครับเป็นเด่นมาให้เนาะครับเนาะ เก้า กลุ่มมาให้ครับ ก็สองสี่แหละครับ ว่าหามันออกสองสี่มันบ่แน่ครับมันอาจสิออกคือเก่าก็ได้ครับ เก้าสามนะครับมีสามกลมครับมีอยู่สามกลมเนาะครับเนาะครับเอาวิ่งหลุดครับ ครับสำหรับเลขเกอุดรนะครับเด้อครับ งามแคปหน้าจอไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะแนวทางดีๆงามๆ จาก ส่องเสียงยาพาเลาะครับสำหรับตัวเลขของเกอุดรครับ ด่วนเหรอครับ สายด่วนเนาะครับเนาะ ครับเอาไปจับไปบายเบิ้งครับผู้ละบาทสองบาทครับเป็นเลขรายวันเนาะครับเนาะครับ ครับเพื่อนหายมารูดเก้าครับ รูดเก้าจับคู่มาให้สามตัวก็มี สองหนึ่งเก้า สี่หนึ่งสอง สองสี่สองสี่ครับสี่สองสี่เนาะครับเนาะครับสำหรับเลขสามตัวมีอยู่สามหางเด้อครับเด้อ ครับเอาไปจับไปบายเบิ้งครับ อืมเลข สี่สองสี่สองสี่ครับ สำหรับเลขสามตัวเลขสองตัวเลขสองตัวก็มี ทั้งหมดอยู่ เก้าคู่ครับเลขเป่าตัวหนึ่งเลขเบิ้ลตัวหนึ่งนะครับเนาะครับ เก้าศูนย์หนึ่งเก้าสองเก้าสองสี่สองสี่กลุ่มครับ สองสี่เป็นตัวกลุ่มนะครับเนาะครับสี่หนึ่งครับ เก้าแปดเก้าสามตัวกลุ่มของเพิ่นครับ สี่เก้าครับสี่เก้าตัวสุดท้ายครับ สี่สี่เลขเบิ้ลแล้วครับ เลขเลขเบิ้ลครับเอาไปพิจารณาเบิ้งครับสำหรับเลขเบิ้ลของเพิ่น งามๆครับผู้ละบาทสองบาทนะครับเด้อ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ ครับพิจารณาไว้ครับ ผู้ใดมักก็จังจัดนะครับเด้อผู้ใดขัดก็ผ่านครับ ทางช่องเสียงยาพะเลาะครับ นำเสนอครับนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเลขเกอุดรนะครับเด้อครับ เด่นให้เพิ่นเลขเกอุดรนี่ครับ งวดที่แล้วนี่เพิ่นก็ จังคือกันนะครับหมานครับเพิ่นหมานอยู่ ครับเจอุดรเด้อครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะท่านอยู่ดอกครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสองบ่ายสามหนึ่งครับ ครับเมื่อนี้แหละครับมือมันสิออกครับวันพุธเนาะวันพุธที่ยี่สิบ เป็นตัวเลขงามๆจากเจอุดร ฝากถึงเสี่ยงยาพาเลาะครับ ทางเจลำไยพารวยบุญละครับทางช่องของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ เพิ่นก็ เปิดช่องครับสำหรับเจลำไยครับเจอุดรเพิ่นก็เปิดช่องเหมือนกันครับ ครับทาง YouTube ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับเด้อโชคๆมันๆลำๆรวยๆเฮงๆปังๆครับ สำหรับคืนนี้ครับ พอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องเสียงยาพะเลาะขอสวัสดีครับ